สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะวันนี้ <laughs> อากาศร้อนๆนะคะ ก็ หาอะไรทำด้วยอยู่บ้านด้วยนะคะ จะได้ไม่เหงาแล้วก็ ไม่ต้องไปซื้อข้าวทานด้วยนะคะ ก็ร้อนๆนี้ดับร้อนด้วยไอศครีมกาแฟ นะคะ แบบนี้เลย ทำง่ายมากนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่ กี่อย่างเองนะคะ ก็ทำกันยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ
นะคะ กับแรกเลยเนาะก็เอานม4ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แก้วไปเลย1 2 3 4นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปอุ่นนะ อุ่นไมโครเวฟสัก ครึ่งนาทีนะคะ ค่ะ นมร้อนแล้วนะคะ ก็ ใส่กาแฟค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะทำครึ่งสูตรก็ได้นะ กาแฟ2ช้อนโต๊ะนะคะ ชอบขมมากก็ใส่เยอะหน่อยนะ หรือใส่ประมาณนี้เนาะ ก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้ โอ้ย หอมกาแฟค่ะ ใครจะเปลี่ยนเป็น โกโก้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานนะคะ2ช้อนโต๊ะ ใส่แบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น จะได้ไม่เสีย โอ้ย แบบนี้ช้าเหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวนี้ขอบีบก่อนนะ นี่ค่ะ2ช้อนนะคะ คนผสมแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ก็จะได้เย็น นี่ค่ะ ก็จะได้มาแบบข้นๆอย่างนี้นะคะ ดู ก็จะข้นๆหน่อยนึง นะคะ โอเคค่ะ เอาไว้งี้แหละ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ไข่แดงนะคะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ4ฟอง เพิ่มไข่แดงจะได้เพิ่มความมันนะ ไอศครีมเราจะได้มีความมันมากขึ้น ก็จะได้ไม่จับตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะ นะคะ 1 2 3 4นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะหรือใช้เครื่องตีเลยนะ เสียบปลั๊กก่อนนะคะ อุ้ย ผสมให้เข้ากันก่อนเดี๋ยวกระจาย ตีผสมให้น้ำตาลละลายนะคะให้สีเขาอ่อน สีไข่เขาก็จะอ่อนขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สีเขาก็จะขาวขึ้น อย่างนี้นะคะ ก็จะอ่อนลงนะสีเราก็เอา ตัวกาแฟที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะ นะเอาใส่ลงไปเลยผสมให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ได้ส่วนผสมนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะคราวนี้ ค่ะมาตีวิปปิ้งครีมต่อนะคะก็วิปปิ้งครีม400มิลลิกรัมมิลลิลิตรนะคะ400มิลลิลิตรก็น้ำตาลทราย4ช้อนค่ะ4ช้อนโต๊ะนะ 1 2 3 4นะคะ ก็ใครก็ ถ้าใครมีน้ำแข็งนะคะจะใช้น้ำแข็งรองข้างล่างกระมังอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะคะ จะขึ้นตั้งยอดเร็วขึ้นแต่ว่าหนูไม่มี ก็เอาแบบนี้แหละ นะคะ เปลี่ยนเครื่อง ก็ตีไปนะคะผสมแล้วก็ตีจนเขาตั้งยอดนะคะ เริ่มข้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นครีมอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะให้เขาเป็นครีมเลยนะคะแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมไข่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เอาลงมาผสมค่ะ ขอชิมนิดนึง ไม่หวานมากค่ะเนี่ยค่ะส่วนผสมไข่นะคะ คนนิดนึง โอเคค่ะ ค่อยๆผสมลงไปเลยนะคะ ค่ะร้อนๆอย่างนี้นะคะทำไอศครีมทานเองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็แถมช่วงกักตัวอย่างนี้ด้วยนะ ซื้อของมาไว้ที่บ้านแล้วก็ทำทานเองไม่ต้องวิ่งออกไปซื้อทานนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะก็ผสมเข้ากันแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาใส่กล่องพลาสติกกันนะคะ ใส่กล่องพลาสติกแล้วก็เอาไปแช่แข็งนะคะ แช่ช่องฟรีซนะคะ ก็รสชาตินะคะถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ สามารถที่จะเพิ่มน้ำตาลได้ตามชอบเลยนะคะนี้นุ้ยไม่ทานหวานมากนะ แฟนก็ไม่ทานหวานมากก็จะใส่ประมาณนี้นะคะเพิ่มรสได้ใครชอบขมก็ ใส่กาแฟเพิ่มได้นะคะ ก็ประมาณนี้ โอ้ยมองไม่เห็นเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ว่าแช่นานหน่อย <laughs> ใครจะแช่ก็คือต้องคน2ครั้งนะคะ อย่างน้อย2ครั้ง เวลาเอาเข้าช่องฟิตแล้วนะคะ อย่างน้อย2ครั้งนะ แล้วก็ ทำแช่ overnight เลยก็ได้นะคะ ก็คือทั้งคืนนะคะ ตอนเช้ามาค่อยกิน คน2ครั้งก็คือ1ชั่วโมงคนครั้งหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ ค่อยมาดูอีกครั้งค่ะ นี่ ได้แล้วนะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ผ่านมา1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะออกมาคนนะคะ นี่ ข้างๆเขาก็ เริ่มที่จะ แข็งตัวแล้วนะ คนรีบคนนะคะ แล้วก็ เอากลับไปใส่ในช่องฟรีซไว้อีก1ชั่วโมง แล้วก็เอาออกมาคนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ อย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่านุ้ยทำกลางคืนนะ นุ้ยก็จะเอาไว้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้คือทั้งคืน หลังจากที่เราออกมาคน 1ชั่วโมง 2รอบนะคะ ทุก1ชั่วโมง 2รอบนะ แล้วก็ใครจะใส่ถั่ว ใส่อัลมอนด์ก็ใส่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเริ่มจับตัวกันแล้ว แล้วก็ใส่อย่างนี้ค่ะ โรยลงไปเลย ใครจะบดหรือว่าจะใส่เป็นเม็ดๆก็ตามใจเลยนะคะ นี่ก็ประมาณนี้หมดพอดีอัลมอนด์นุ้ย นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คน อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตักดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูไอศครีมกันนะคะ หลังจากที่ แช่ไว้ทั้งคืนนะ มาดูกัน นี่ค่ะ โอ้ เนื้อนุ่มมากนะคะ ดู แล้วก็ตักง่ายค่ะ นี่ขนาดแช่นี้เพิ่งจะมาตักตอนช่วงบ่าย 3แล้วนะคะ แช่ไว้ทั้งคืนแล้วก็ อีกกว่าครึ่งวันนะคะ เนื้อก็ยังนุ่มนะคะ เห็นไหมคะ อัลมอนด์ที่เราใส่เข้าไปด้วย <laughs> มีแต่ที่ตักอย่างนี้นะ อีกแบบหนึ่งมันไม่ค่อยโอเค นี่ค่ะเนาะเช็ดนะชุบน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ โอ้ย ตาย อ่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม ได้ โอเค นี่ค่ะ โอเคแล้ว ค่ะ แล้วก็โรยถั่ว ตามใจชอบเลยนะคะ เท่านี้เอง เสร็จแล้ว ไม่มีอัลมอนด์นะคะ ก็มีแต่ตัววอลนัท ก็ใส่วอลนัทเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรายกไปให้คนชิมกันค่ะ
นี่ค่ะ นี่ สำหรับคนที่จะมา taste นะคะ
Huh?
ชิม
Chim?
ชิม is meaning taste ชิม
Chim. Is no ice cream? Is no ice cream? Let me test to see the ice cream, or maybe it's chim.
ฮะ ชิม is meaning taste.
Ah, and let me test. Oh, it's cold. I test already. It's cold.
Eat.
Oh, for it. Okay. Okay, let me see. What flavor is this one?
Coffee กาแฟ
Oh, cafe. And then give me a bread. <laughs>
มุกแป๊กมากค่ะ มุกแป๊กมาก
Let me see. Mmm. Exactly. It's a flavor coffee.
นี่สกาแฟ
Cafe latte. Cafe latte. Cappuccino. Mocha. <clears throat>
โอ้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 
Very good.
It's good.
Mm. Very good. Mm.
อร่อย อร่อยไหมแซ่บปะ
What? Mm. It's hot.
แซ่บ
It's hot.
โอเคค่ะ ไงก็ เนี่ยค่ะ ก็ร้อนๆอย่างนี้นะคะ อยู่บ้านหาอะไรทำก็ จะได้ไม่เบื่อนะคะทำไอศครีมทานกันเองแล้วก็ จะได้ประหยัดด้วยไหมก็ไม่รู้ <laughs> ก็อุปกรณ์หลายอย่างนะคะ ก็ไม่ได้หลายอย่างมากนะคะ แต่ก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ โอเคค่ะ ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะ เดี๋ยวนุ้ยจะหาเมนูคลายร้อน
Oh, it's good. It's good.
อื่นๆมา ให้ เพื่อนๆได้รับชมเผื่อจะเป็นไอเดียในการที่จะทำอะไรดับร้อนกันทานนะคะ
Yeah, it's good. It's good, only very cold.
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Mm.
บ๊ายบาย
Adios.